สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เพจสอนทำอาหาร by เชฟขวัญนะคะ เมนูวันนี้เราจะทำข้าวโพดคลุกเนยค่ะ ทำยังไงคะเชฟ
จะไปยากเลยก็เอาข้าวโพดมาคลุกกับเนย
ทั้งฝักเลยเหรอ
<laughs> ใครก็จะไปคลุกกับทั้งฝักอันนี้เป็นแบบนี้
โอ้โห แต่แบบนี้นะคะเราไม่ได้แกะกันเองค่ะ เราไปซื้อร้านที่เขาแกะขายโดยเฉพาะใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวพาไปดูค่ะว่าเราซื้อร้านไหน
ใช่ใช่ แบบนี้นะครับที่เราเอาไปทำเป็นข้าวโพดแบบคลุกเนย
อ๋อ ไม่ต้องไปแกะเองให้เสียเวลาเลยเนาะ
ไม่ต้องแล้ว คือถ้าเกิดสมมุติว่ามาที่ตลาดสตาร์นะครับโซนที่ขายผลไม้อะก็มาซื้อร้านเล็กกุลเขาจะมีแบบนี้แต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้าครับแล้วเขาจะแกะรอไว้ให้เรา
เขาขายที่ห้าโลใช่ปะ
ใช่ถุงละห้าโล
โอเค อันนี้เรานึ่งกี่นาทีคะเชฟ
ก็เรานึ่งไปเรื่อยๆแหละแล้วเดี๋ยวพอสุกอะเราก็ใช้ไฟอ่อนเดี๋ยวรอให้สุกก่อน
ก็คือต้องเฝ้าไว้เลยเนาะ
ก็เอาไว้งี้แหละ สำหรับใครที่หาข้าวโพดที่เขาแกะไม่ได้นะครับก็จำเป็นต้องซื้อข้าวโพดฝักมาทีนี้วิธีการแกะเม็ดให้เม็ดสวยๆนะ ก็หักครึ่งนี่แล้วก็เอากรรไกรที่มันแข็งแรงหน่อยนะครับหรือจะเป็นมีดปลายแหลมที่มันแข็งๆก็ได้หนาๆก็ได้นะแทงเข้าไปตรงกลางค่อยๆแทงนะคือมันแทงง่ายอยู่แล้วแหละแล้วก็ค่อยๆบิด อ่าค่อยๆแทงแล้วก็บิด มันอาจจะแตกก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นปกติ มันก็จะเนี่ย ฉีกออกมาเป็นแบบนี้ซังข้าวโพดมันก็จะฉีกแบ่งครึ่งแบบนี้เราก็จะสามารถ เนี่ยเด็ดเอาเม็ดข้าวโพดออกมาง่ายๆแบบนี้เห็นไหม วิธีการ แบบนี้เลยง่ายๆได้เม็ดสวยเม็ดไม่ช้ำ นะครับ ก็ใส่เนยไปประมาณครึ่งช้อน ก็เดี๋ยวเราคลุกเนยให้ทั่วก่อนตอนนี้ข้าวโพดยังร้อนอยู่เพราะฉะนั้นเนยก็จะละลายได้ง่ายพยายามใช้เนยอุณหภูมิห้องนะครับก็มันก็จะละลายได้ง่ายหน่อยถ้าเอาเนยเย็นมามันกว่าจะละลายนะ ช่วงนี้ รีบคลุกเพราะว่าเนย โดนความร้อนมันก็จะละลายเร็ว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน เกลือใส่นิดเดียวพอใส่เยอะเดี๋ยวเค็มแค่ให้มันมีความเค็มตัดความหวาน ใส่นมข้นจืดทัพพีหนึ่ง คลุกให้เข้ากันเลย หลังจากที่ดูวิธีการทำข้าวโพดคลุกเนยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมใช้ข้าวโพดสดเม็ดนะครับ ก็คือไปสั่งมันจะมีร้านขายข้าวโพดที่เขาแกะแบบเม็ดมาแล้วนะครับ ซื้อต้องซื้อยกถุงถุงละห้าโลก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะ บางร้านราคาจะต่างกันไปนะครับ ก็จะมีน้ำตาลเกลือเนยผมใช้เป็นเนยผสมนะครับ โลนึงก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นมข้นจืดผมใช้เป็นนมข้นจืดฟอร์คอนแบบกระป๋องนะครับวัตถุดิบทุกตัวเราต้องใส่ค่ายิวไปด้วย ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ผมก็มีค่าเผื่ออื่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ค่าเผื่ออื่นนี่ประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับ อ๋อ อย่าลืมมีแพคเกจจิ้งด้วยที่เราต้องเอามาคิดก็คือผมใส่เป็นแก้วขนาด เจ็ด ออนซ์นะครับ น้ำหนักข้าวโพดต่อแก้วเนี่ยผมก็ตักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ประมาณ สอง ทัพพีนิดๆนะครับ หรือเป็น สอง ทัพพีพูนๆนะครับ เราก็จะมีช้อนพลาสติก มีหลากหลายสีเลยนะครับ แต่ละร้านราคาอาจจะไม่เท่ากัน ที่ผมซื้อมาเนี่ยแพ็คละ สิบสอง บาท สูตรนี้เนี่ยข้าวโพด ห้า กิโลเนี่ยตักได้ประมาณ สี่สิบ ถ้วย ต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยอยู่ที่ สิบบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ สมมุติว่าผมขาย ยี่สิบ บาทก็จะได้กำไรตกถ้วยละ เก้า บาท ถ้าอยากจะให้ต้นทุนต่ำกว่านี้ทำยังไงได้บ้างครับ ง่ายเลย เปลี่ยนจากเนยผสมโลละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาใช้เป็นมาการีนครับ ก็เหลือโลละ แปดสิบห้า บาท ต้นทุนหายลงไปเยอะเหมือนกันครึ่งต่อครึ่ง นมข้นจืดแทนที่จะใช้แบบกระป๋องต้นทุนมันสูง เราก็ใช้แบบกล่อง แต่แบบกล่องราคาจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ ซื้อยกลังราคาก็จะถูกลงนะครับ อ่า ตอนนี้ต้นทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณถ้วยละ เก้าบาทหกสิบสี่ สตางค์ เห็นไหม ต้นทุนต่ำลงละนะครับ ขาย ยี่สิบ บาทก็จะได้กำไร สิบ บาท สามสิบหก สตางค์นะครับ อาจจะเพิ่มความน่าสนใจโดยการที่ใส่เยลลี่ลงไปนะครับ เป็นท็อปปิ้ง หรือจะใส่เป็นน้ำตาลสี หรือมัชเมลโล่ แล้วแต่ไอเดียเราเลยนะครับ เพื่อดึงดูดลูกค้านะครับ ลองไปฝึกทำดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆเลย
โหเชฟกินไม่เรียกเลย อร่อยเปล่า
ดึกแล้ว เดี๋ยวกินเลยอ้วน